ครับ
ของเรา
สวัสดีค่
สวัสดี
ล้วน
ะ
ครับแม่
เป็นบุญบารมี
ตอนนี้อยู่ที่ไหนนะ
เกิดจากน้ำพักน้ำแรงของเรา
อยู่นี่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 
เราทำงานมาก็เหน็ดเหนื่อยพอแรงแล้ว ยังต้องมาขึ้นเขา
อะไรนะองค์พระอะไรนะ
อยู่ไหนล่ะมันไม่ได้ขึ้น
เหน็ดเหนื่อย
เขา
อานนท์พระ
สองเท่า
ปิด
แล้ว
อานนท์
ทองพระนนท์
ต้องมาเสียสละสิ่งภายนอก
แต่ไม่ได้ปิดหรอกไม่ไหวเดิน
อยู่บนยอดเขา
อาตมาก็
ขึ้นไป
คิชกูฏครับ
ขอ ความสุขสวัสดิ์
ยังไม่ถึงยอด
จะเป็นลมแล้วครับ
ยังไม่ถึงจุด
พิพัฒนมงคลและ
ยังไม่ถึงจุด
ยังไม่ไคลแม็กซ์ครับแต่เหนื่อยโคตรๆ
ความสุขกายสุขใจทรัพย์ภายในทรัพย์ภายนอก
ขาลงขอกิ้งลงเขาได้ไหมครับ
จงมีแก่ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกคน
วันนี้มากัน 10 คนครับ พิธีกรภาคสนามมันขี้เกียจครับวันนี้
มันแลดไปไหนเราก็ไม่รู้ครับ
ดูครับ นั่งอยู่โน่นครับ
ไม่มันเดินพุงห้อยอยู่นู่น
กระเป๋าแดง
สาธุชน
กระเป๋าแดงอ่ะ
นักบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาถึงแล้วก็
สองนิ้วหน่อยออส
come back come back
ขอ
พิธีกรแม่งโอ้
เชิญเจริญศรัทธา
บอกมันเก็บพุง
ต้นเก็บ
ที่
ด้วย
พุง
มาใหม่ตรงนี้เป็น
แมว
ลานใจ ลานบุญ
มึงไม่ให้ความร่วมมือกูเลย
บารมี สร้างบารมีด้วยการ
เอามาแล้วภาคสนามมาแล้ว
บริกรรม
ภาคสนามมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว
เอาเร็วพิธีกรภาค
สรรเสริญ
มาแล้วมา
สนาม
คุณ
ไปรับ
ห้อยไปไหน
พระพุทธเจ้า
หน้าที่หน่อยค่ะ
ห้อยไปไหน
หรือที่เราเรียกกันว่า
ห้อยไปไหน
ห้อยไป
นี่คนครับ
บทสวดอิติปิโส
ห้อยไปไหนวะ
เรามาเวียน
ข้างบนแล้วไปข้างบนแล้ว
ทักษิณาวัตรรอบ
โอ้โหจะบอกให้ห้อยเก็บปากซะหน่อยห้อยไปซะละ
ตรงนี้เป็นป่า
ครับนี่เดี๋ยวเรากำลังจะไปไหนต่อครับ
เดินลอดได้
ไปผ้าแดงเหนื่อยมาก
ผ้าแดงยังไม่ถึงครับ
ยังไม่ถึง
เขาบอก 800 เมตรแต่รู้สึกจะเดินมาสัก300 เมตรได้มั้ง
สารตรงนี้ ก็คืออิติปิโส อิติปิโสพระโค
เออ กำลังจะถอดใจกลับแล้วเนี่ย
สัมมาสัมพุทโธ
เหลือสุดท้ายแล้วครับ
วิชาจารณะสัมปันโน
วันนี้ทิ้งงานครับเย็นก็ไม่ทันครับกลับไปไม่ทันแน่นอน
บริกรรมไปเรื่อยพอครบ3 รอบหรือว่าครบ 2 รอบแล้วก็ขึ้นมา
เมียครับมีเมียก็แย่
ด้านบน
แย่ทั้งผัวทั้งเมียครับ
ขอพร จาก
ชวนกันเที่ยวค่ะไม่ชวนกันทำงาน
มาแล้วมาแล้วห้อยมาแล้ว
อ้าวห้อยมาแล้วเก็บปากด้วย
ครับผม
เพื่อความเป็นมหามงคลสิริมงคล
แคร์สื่อกันบ้างไหมเนี่ย
ไม่เคยแคร์เลยค่ะ
โอ้ยมึงจะแคร์ตั้งแต่คำแรกที่มึงพูดแล้วซัน
สวยไม่เหนื่อยเลยค่ะ
มึงไม่ต้องพูดซะดีกว่านะ
ต่อยังอ่ะ
อนุโมทนาญาติโยม
ไป
โอเค
ที่ไปพระแดงมาแล้วนะ
เดินตามต่อค่ะ
go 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 ต่อแล้วต่อแล้ว
ก็ได้ใช้บา